สวัสดีค่ะ OLY MOMMY มาแล้ว OLY MOMMY มาอีกแล้วเช่นกันค่ะ มาอีกแล้วมาเหมือนเดิมนั่นก็คือเย้สินค้าจาก youpik ที่แม่โอลี่สั่งไปในราคาที่แบบถูกแสนถูก ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสินค้า youpik เนี่ยมันเหมาะกับคนขี้เหนียว เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เหมาะกับคนที่ใช้เงินเป็นเพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าเขาจะมีโปรเด็ดดิวเด็ด หรืออะไรแบบนี้ต่างๆนานาให้เราได้ไปเก็บสินค้าถูกและถูกและถูกและแสนแสนถูกค่ะทุกคน ซึ่งแม่โอลี่ก็เก็บมาได้อีกหนึ่งตัว ตัวนั้นจะเป็นอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ ชุมชุมมาและสินค้าในวันนี้นั่นก็คือ ว้าว โฟมล้างหน้า Perla ฮอกไกโด Milk Foam โอ้โห ทุกคนดูก่อนดูก่อน ตัวนี้นะทุกคนรู้ไหมว่า ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ข้างนอกขายกันเท่าไหร่ ตัวเองก็ไปส่องกันเอาเองแล้วกัน แต่แม่โอลี่ได้มาในราคา หกสิบเก้า บาท ราคานี้รวมส่งตรงถึงหน้าบ้านแล้วด้วยนะจ๊ะ <laughs> มันถูกอะทุกคน คือเช็คมาหลายที่แล้วหลาย ๆ ที่เลยจริง ๆ ซึ่งอันนี้มันถูกกว่าจริง ๆ แม่โอลี่ได้มาในช่วงดิวเด็ดค่ะทุกคน ซึ่งมันก็จะมีเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะมีคูปองให้เราเก็บเรื่อยๆเรื่อยๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายตัวนี้แม่โอลี่ได้มาในราคา หกสิบเก้า บาท พร้อมส่งตรงถึงหน้าบ้านแม่โอลี่เลยทุกคน เก็บตังค์ปลายทางอีกต่างหาก คือมันรอดและดีมาก ใครที่เคยใช้ Perla ก็จะรู้ว่าของเขาดีขนาดไหน คือแบบ ใช้แล้วหน้านุ่มมันเป็นแบบ milk foam ชอบมากอะ ไอชอบมากนะไม่เท่าไหร่แต่ไอที่ชอบสุดๆก็คือ เขาได้ของถูกมาแหละตัวเอง สำหรับใครนะคะที่อยากได้ของถูกใครนะคะที่เป็นคนขี้เหนียว โอ้คนใช้ตังค์เป็นแบบแม่โอรี่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปโหลดแอป youpik ติดไว้ในโทรศัพท์คุณเลย เพราะว่าโปรเด็ดๆดีๆอย่างนี้นะคะเขามีกันเรื่อยๆ ข้อสำคัญดิวเด็ดมีทุกวันก็แล้วแต่สินค้าจะเปลี่ยนผันกันไปว่าจะเป็นอะไรนะคะ และสำหรับใครที่แบบใช้เงินเป็นแบบแม่โอรี่เราเนี่ยไม่ควรพลาดจริง ๆ ค่ะอ่ะไปโหลดแอปกันมาแล้วกันนะคะสำหรับใครที่โหลดแอปนะเขาบังคับให้ใส่รหัสคำเชิญ ก็สามารถใส่รหัสคำเชิญนี้ได้ด้วยนะ เป็นรหัสคำเชิญของแม่โอรี่เองนะคะ หรือใครมีปัญหาสงสัยอะไรยังไงก็ติดต่อสอบถามกันมาที่ ด้านล่างนี้ได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคำปรึกษานะคะ คือแอปนี้นอกจากเราจะได้ของถูกแล้วเนี่ย มีของด้วยนะ ซื้อเราได้ตังค์คืนด้วยนะจ๊ะ โอ้ยดีทั้งขึ้นทั้งร่องขนาดนี้ไม่มีก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนี่ย อ่ะชื่นชอบก็ไปโหลดกันแล้วกันนะคะ ถ้าอยากได้ของถูกก็มาค่ะ มาค่ะ มาทางด้านนี้นะคะ หรือว่าใครมีตังค์ใช้รวยเราก็จะไปซื้อที่ไหนก็ไปนะคะ เรื่องของคุณนะคะ แต่ดิฉัน <laughs> ขอซื้อของถูกดีกว่าอ่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปล้างหน้าดีกว่า ถูกและดี